สวัสดีน้องๆมาเจอพี่ลี่พี่เอกแล้ว ว้าว เรามาเล่นของเล่นกันเถอะ ไปกันเลย นี่ม้าลาย โอ้ ว้าว
Zebra น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Zebra เฮ้กลอกกลอกกลอกเฮ้กลอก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 
ดูสิ นี่เราเล่นของเล่นไปแล้วก็ได้เรียนรู้ภาษาไปด้วยนะ นี่ โอเค นี่ม้าลาย นี่แล้วก็จะเป็น T-Rex นี่ โอ้โห ดูสิตัวเขียวสายหางด้วยแม่ดุกดึงดึงดึง
Dinosaur น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Dinosaur
ว้าว โอ้โห สุดยอดมากเลยนะเนี่ยตัวนี้นี่จะเป็น tiger เสือป่า นี่เป็นไง โอ้โห
Tiger น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Tiger โอ้
โหน่ารักมากตัวเนี้ย นี่พี่ลี่สั่งมาจากใน Lazada นะครับ จากจีนเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห นี่ แล้วก็ถือว่าจะเป็นสิงโตครับ สิงโตก็มาจากที่เดียวกันนะครับ Lazada จากจีนเหมือนกันแน่แต่ว่ารอนานหน่อยแต่ว่าถูกนะแน่ นี่เป็นไง ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ก็จะไปจะเป็นนี่โอ้ยมันเป็นมังกรบินหรือว่าเป็นไดโนเสาร์บินได้ นี่เป็นไงดูสิ โอ้โห ไอ้ย่าฮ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 ่า นี่ ไปจะเป็น monkey ลิงน้อยน่ารัก ว้าว
Monkey น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Monkey เจ๊ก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 
นี่โหสีส้ม สี orange เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วโอ้โหแรงไม่ค่อยจะมีเลยตัวนี้ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ปิดปิดอ้ายปิดแล้วนี่ต่อไปจะเป็น พญาแรดนี่ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห เดินเร็วมากไปไหน
Rhinoceros น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Rhinoceros
ไปไหน นี่ อ่าแรดนั่นเอง ไปยีราฟโอ้โห เป็นไงครับ น้องๆสนุกกับพี่ดีไหมล่ะพี่ดีสนุกมากเลยนะในวันนี้ <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ดีลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย